ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
เมื่อลัวหลีตอบแบบตรงไปตรงมา ทุกคนก็เข้าสู่ความโกลาหล เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดลั่วหลีถึงได้ตบปากรับคำง่ายดายเช่นนี้ ถ้านางเป็นฝ่ายออกมาต่อสู้เองก็พอจะเข้าใจได้แต่ว่ามู่เฉินที่มีขุมพลังเสินพั่วขั้นกลาง พลังของเขาไม่ได้โดดเด่นเท่ากับพวกที่ยืนอยู่ที่นี่ ยิ่งกว่านั้น คู่ต่อสู้ก็คือสือจิงเทียน จอมยุทธที่อีกครึ่งก้าวก็จะบรรลุขุมพลังหยงเทียนแล้ว นางคิดจริง ๆ หรือว่ามู่เฉินจะไม่แพ้ ไม่ไกลจากตรงนั้น โจหลิงยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อเห็นภาพที่เกิดขึ้นนี้ แววตาของเขาฉายแววซับซ้อน เขาเคยร่วมเดินทางกับลั่วหลีมาระยะหนึ่ง เขาจึงพอเข้าใจนิสัยของนางบ้าง ทว่าในช่วงเวลานั้นไม่มีสักครั้งที่เขาจะได้เห็นลั่วหลีผู้นี้ จะมาสนใจผู้อื่นนอกจากการเพิ่มพลังของตนเอง มู่เฉิน เจ้านี่ช่างโชคดีจริงๆ แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้นางผิดหวัง โจหลิงมองคนที่ย่างกรายเข้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ในขณะที่พึมพำเบาๆ <laughs> ดูเหมือนราชินีลั่วจะมั่นใจในตัวเจ้าเหลือเกิน สือจิงเทียนหัวเราะพลางจ้องมู่เฉินอย่างเย็นชา เริ่มกันได้หรือยัง มู่เฉินยิ้ม ภายในในตาสีดำ ไอเยือกเย็นก็พวยพุ่ง เขาไม่คิดเลยว่าเจ้านี่ยังจะน่ารำคาญเช่นเดิม เช่นนั้นก็เข้ามาเลย ไอเย็นว่าผ่านในตาของสือจิงเทียน ฝ่าเท้าก้าวไปข้างหน้า คลื่นหลิงอันหนาแน่นปะทุไม่รู้จบ บดขยี้เศษหินโดยรอบให้แตกเป็นผุยผง ความพ่ายแพ้ในสงครามเทพยุทธวันนี้ข้าจะให้เจ้าได้รู้ซึ้งบ้าง ดวงตาของสือจิงเทียนเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยม เขาไม่ลังเลที่จะกระทืบเท้าลงบนพื้น ดูเหมือนโลกจะสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น จากนั้นก็โน้มตัวลงไปต่อยหมัดลงพื้นอย่างรุนแรง ตึม คลื่นหลิงอันมหาศาลพลุ่งพล่านไปทั่ว จากนั้นพื้นดินที่มู่เฉินยืนอยู่ก็ยุบลงไปในทันที คลื่นหลิงอันร้ายกาจพุ่งพรวดออกมาจากพื้นราวกับหอกแหลม แทงเข้าที่ขาของมู่เฉินอย่างดุเดือด จังหวะเดียวกันนั้น มู่เฉินก็ขยับตัว ร่างพร่ามัวเหมือนกับภาพมายาแตกสลาย จากนั้นก็มาปรากฏตัวอยู่เบื้องหน้าสือจิงเทียน มู่เฉินยืดสองนิ้วออกไป แสงสีทองก็เปล่งประกายวูบวาบบนนิ้ว แสงนั้นราวกับหอกทองคำฉีกผ่านมิติเข้ามา แทงไปที่ลำคอของสือจิงเทียน คิดจะโจมตีข้าด้วยกระบวนท่ากระจอกกระจอกเช่นนี้นะหรือ สือจิงเทียนฉีกยิ้ม มือของเขายื่นออกมาบังวิถีการโจมตีของมู่เฉินไว้ ขณะเดียวกัน คลื่นหลิงสีเทาขาวก็แทรกซึมเข้ามาในลำแขนของเขา ทำให้แขนแข็งแกร่งเหมือนดังก้อนหิน ซึ่งไม่มีอันใดเทียบได้ในแง่ของความทนทาน เมื่อแสงสีทองปะทะกับฝ่ามือ เสียงโลหะก็ดังกระจายออก ประกายไฟแล่นแปลบปลาบ ฝ่ามือของสือจิงเทียนสั่นสะเทือนเล็กน้อย ขณะที่หยุดการโจมตีของมู่เฉินได้อย่างสมบูรณ์ ใส่หัวไป สือจิงเทียนพลิกฝ่ามือเป็นหมัดและซัดออกไปอย่างรุนแรง คลื่นหลิงสีขาวเทาไหลทะลักออกมาราวกับน้ำป่า พุ่งเข้าชนมู่เฉินจังใหญ่ ปัง ตอบสนองการจู่โจม มู่เฉินก็สะบัดแขนเสื้อขึ้นมา ในขณะที่ถอยปราดมาด้านหลัง ฝ่าเท้ายึดทรงตัวอยู่ที่กลางอากาศ เกลียวแสงวูบไหวอยู่บนฝ่ามือ ลำแสงหลายสิบสายรวมตัวเข้าไปในอากาศ คลื่นหลิงอันน่าสะพรึงกลัวปะทุอยู่เหนือร่างมู่เฉิน จากนั้นค่ายกลสีทองก็ปรากฏขึ้น ค่ายกลเหรอ ความเร็วในการจัดเรียงช่างน่ากลัวยิ่งนัก เมื่อสังเกตเห็นค่ายกลของมู่เฉิน หลายคนก็ตกตะลึง ความเร็วในการจัดเรียงค่ายกลของมู่เฉินช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ นี่ต้องมีฝีมือในการควบคุมคลื่นหลิงสูงขนาดใดกัน แววตาของมู่เฉินเยือกเย็นลง ในขณะที่ฝ่ามือเปลี่ยนกระบวนท่าภายในค่ายกล กงล้อแสงสีทองระเบิดออก จากนั้นก็เคลื่อนตัวพุ่งผ่านท้องฟ้า ตรงไปยังสือจิงเทียน ในขณะที่กรงล้อแปลงสภาพเป็นแสงสีทองเข้ม ค่ายกลอย่างนั้นหรือ เจ้าช่างมีทักษะจริงๆ แต่จะให้ดี ก็อย่าอวดค่ายกลกระจอกกระจอกอย่างนี้ สือจิงเทียนแค่นเสียง บนท่อนแขนเส้นเลือดก็เคลื่อนไหวราวกับมังกรสีเทาขาว ที่อัดแน่นไปทั่วท่อนแขน แขนอสรพิษหิน สือจิงเทียนไม่มีทีท่าว่าจะหลบแต่อย่างใด เขาซัดหมัดออกด้วยแขนที่แข็งเหมือนกับศิลา พร้อมกับเสียงอื้ออึงที่กระจายออก คลื่นหลิงสีเทาขาวก่อตัวเป็นลมคลั่งอันทรงพลัง จากนั้นงูสีเทาขาวก็ก่อร่างขึ้น พุ่งเข้าใส่กงล้อสีทองอย่างดุเดือด เมื่อคลื่นหลิงสีเทาขาวปะทุออก กงล้อแสงสีทองก็แตกกระจายจากหมัดของสือจิงเทียน จากกระบวนท่านี้เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของสือจิงเทียนช่างทรงพลังมากเลยทีเดียว <laughs> โอ้เฉินแบบที่คิดไว้เลย พอกลับมามิติเปยชาง เจ้าก็ไม่เหลือพลังอำนาจที่เคยมีในสงครามเทพยุทธนี่คือพลังที่เจ้ามีในตอนนี้อย่างนั้นหรือ หลังจากที่ทำลายกงล้อแสงสีทองด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว แววหยันหยามบนหน้าของสือจิงเทียนก็เพิ่มขึ้น ในขณะที่เอ่ยเยาะมู่เฉินทว่าแม้สือจิงเทียนจะเยาะเย้ยมู่เฉิน แต่เขาก็เป็นคนที่มีประสบการณ์โชคโชนจากสงครามเทพยุทธประสาทสัมผัสในการต่อสู้ของเขาค่อนข้างโดดเด่น ดังนั้นจึงรีบพุ่งไปข้างหน้า เมื่อต้องปะทะกับหลิงเจิ้นซือ การต่อสู้ประชิดตัวจะทำให้ได้เปรียบมากกว่า นอกจากนี้การต่อสู้นี้ก็มีสัญลักษณ์เป็นเดิมพัน ดังนั้นไม่ประมาทจะเป็นการดีที่สุด ข้าจะจัดการเจ้าในมัดเดียว รอยยิ้มอันร้ายกาจผุดขึ้นบนหน้าของสือจิงเทียน เขาส่งยิ้มเย็นชาให้แก่มู่เฉิน แขนสีเทาขาวเข้มขึ้นเรื่อยๆ ราวกับได้กลายเป็นหินที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มังกรหินถล่ม หมัดของสือจิงเทียนซัดออกมาพร้อมกับคลื่นหลิงอันหนาแน่น ควบคู่กับเสียงคำรามของมังกร ขณะที่คลื่นหลิงสีขาวเทาก่อตัวเป็นรูปมังกรหินพุ่งผ่านห้วงอากาศกระแทกอย่างรุนแรงเข้าใส่มู่เฉิน ปังปัง ภายใต้การโจมตีที่ทรงพลัง อากาศรอบด้านก็ระเบิดออก ยามนี้การไหลเวียนของอากาศรอบตัวควบรวมกับมังกรหินที่พุ่งตะบึงเข้ามา มู่เฉินจ้องมองการโจมตีอันทรงพลังนี้ ขณะที่ไอเย็นเยือกวูบผ่านในตาสีดำ เขากำหมัดแน่น ตราประทับสีดำ3ชิ้นก็ปรากฏขึ้นในทันที จากนั้นก็ซัดหมัดอันดุเดือดออกไปเช่นกัน ตราประทับแสงสีดำทั้งสามก่อตัวเป็นลำแสงระเบิดใส่มังกรหิน คลื่นหลิงอันน่าเกรงขามพุ่งออกมาปะทะกันตรงๆ ปังปังปัง มังกรหินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อปะทะเข้ากับพลังงานที่สร้างขึ้นทว่าสือจิงเทียนหัวเราะร่าซัดหมัดออกไปอีกครั้ง คลื่นหลิงสีขาวเทาพวยพุ่งทำลายตราประทับสีดำทั้ง3ชิ้นอย่างสมบูรณ์ หลังจากแลกกระบวนท่ากัน 2-3 ครั้ง ก็เห็นชัดว่าสือจิงเทียนเหนือกว่า เมื่อทำลายตราประทับแสงทั้งสามได้สือจิงเทียนก็เตรียมพ่นคำเยาะเย้ยใส่มู่เฉินอีกครั้ง ทว่าทันใดนั้นเขาก็เหลือบมองเห็นแววตาของมู่เฉินที่เยือกเย็นลงหลายส่วนทำเอาหัวใจของสือจิงเทียนเต้นไม่เป็นสัม เขาเห็นลมสลาตันกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาจากหมัดของมู่เฉินบนพื้นผิวของกำปั้น มีแสงสีดำแล่นแปลบปลาบความผันผวนอันครอบงำพวยพุ่งขึ้น ตูม ทันใดนั้น แสงสีดำก็กระหน่ำออกมาจากหมัดของมู่เฉินตราประทับปรากฏขึ้นอีกหนึ่งชิ้นรัศมีหลิงที่อยู่โดยรอบก็สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ยังมีตราประทับชิ้นที่สี่อยู่อีกงั้นหรือ แววตาของสือจิงเทียนเปลี่ยนไปเขาตรวจจับได้ว่าตราประทับลึกลับของมู่เฉินชิ้นสุดท้ายนี้ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ตราประทับชิ้นที่สี่นี้มีพลังมากกว่าตราประทับทั้งสามชิ้นก่อนหน้ารวมกัน มู่เฉินสงบนิ่งไม่พูดอันใดเมื่อตราประทับเทียบโลกันชิ้นที่สี่ก่อร่างอย่างสมบูรณ์เขาก็เหวี่ยงหมัดออก เมื่อหมัดพุ่งออกอากาศก็ระเบิดในทันใด แม้กระทั่งอากาศยังถูกบีบอัดจนระเบิดในขณะที่มู่เฉินโจมตีใส่มังกรหิน ทว่าครั้งนี้แสงสีดำกลับทำลายมังกรหินจนแหลกสลายเป็นอากาศธาตุนอกจากนั้นพลังงานก็ยังไม่ได้ลดลงระดมเข้าโจมตีใส่สือจิ้งเทียน การโจมตีที่ทรงอานุภาพของมู่เฉินทำให้เกิดความโกลาหลในกลุ่มผู้ชมทันที กำแพงเหล็ก สือจิ้งเทียนตะโกนพร้อมกับไขว้แขนไปทางด้านหน้าคลื่นหลิงสีเทาขาวพวยพุ่งขึ้นก่อตัวเป็นกำแพงแสงรูปลักษณ์ที่ปรากฏออกมากลายเป็นกำแพงหินอันแข็งแกร่ง ตั้งตระหง่านป้องกันอย่างสมบูรณ์ทว่ามู่เฉินไม่ได้รับผลกระทบอันใด ตราประทับเทียบโลกันชิ้นที่สี่ปลดปล่อยระลอกคลื่นสีดำออกมาอย่างต่อเนื่องพร้อมอากาศรอบๆที่ระเบิดตัวเองจากนั้นก็โจมตีไปบนกำแพงของสือจิงเทียน ปัง ระลอกคลื่นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า กระจายออกมาระหว่างทั้งสองคน ไปให้พ้น มู่เฉินเปล่งเสียงเย็นเยือก พร้อมกับคลื่นแสงสีดำอันถาโถม และเสียงระเบิดอันดังสนั่น มวลลมรุนแรงกวาดออก ในขณะที่ร่างของสือจิงเทียนกระเด็นออกไปกว่า100 วากว่าจะกลับมาทรงตัวบนพื้นได้ เสียงอื้ออึงของฝูงชนดังขึ้นทั่วบริเวณ พวกเขาคิดไม่ถึงว่ามู่เฉินจะพลิกสถานการณ์กลับมาเช่นนี้ ข้าเคยบอกเจ้าตั้งแต่ในสงครามเทพยุทธ์แล้วว่า อย่าลืมตัว ไม่เช่นนั้น ต้องจ่ายค่าโง่งมด้วยราคาแพงระยับ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้เรียนรู้จากบทเรียนนั้นเลย มู่เฉินคลายหมัดออก ในขณะที่มองลงไป และพูดกับสือจิงเทียนที่มีท่าทางมืดครึ้มอยู่ด้านล่าง การที่เจ้ามาได้เจอกับข้า อย่าคิดว่าจะเหยียบหัวข้าได้ สือจิงเทียนจ้องมองมู่เฉินด้วยสายตาอันมืดครึ้ม ในขณะที่ดวงตาอัดแน่นไปด้วยเพลิงแค้น เขาก้าวขึ้นหน้า พร้อมกับเปล่งออกด้วยน้ำเสียงอันชิงชัง บอกว่าข้าลืมตัวอย่างนั้นหรือ ข้าจะทำให้รู้ซึ้งว่า ใครกันแน่ที่เป็น สือจิงเทียนกระแทกฝ่าเท้ากับพื้น คลื่นหลิงอันทรงพลังก็ระเบิดออกจากร่าง ค่อยๆก่อตัวเป็นอสรพิษเกล็ดสีเทาขาวเบื้องหลัง ร่างขนาดมหึมาปกคลุมด้วยเกล็ดที่ราวกับหิน บนหัวมีเขาที่บิดเป็นเกลียว ดวงตาสีเทาขาวไร้อารมณ์ประหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากแกนโลก ที่ลึกเกินหยั่งถึง เมื่ออสรพิษสีเทาขาวปรากฏขึ้น รัศมีพลังของสือจิงเทียนก็พุ่งขึ้นอีกครั้ง ขุมพลังเกือบจะแตะถึงระดับหยงเทียน สัตว์อสูรลำดับที่ 74 ของบันทึกหมื่นอสูรระดับดิน สัตว์อสูรขั้นเทียน อสรพิษศิลา ในขณะที่มู่เฉินกำลังจ้องมองร่างอันมหึมาของอสรพิษศิลา เปลวเพลิงสีดำก็พลุ่งพล่านออกมาจากดวงตาของเขา ผู้คนที่มุงดูโดยรอบถึงกับตัวสั่นงันงก เนื่องจากสัมผัสได้ถึงความผันผวนที่รุนแรงผิดปกติ แผ่ขยายออกมาอย่างช้าๆจากร่างของมู่เฉิน
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ